ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทางสถาบันกลางสมองก็ได้พยายามที่จะขับเคลื่อนหรือผลักดันหมหาาลัยเข้าสู่การเป็นหมหาาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราแบ่งระดับของการพัฒนามาเป็น4ระดับด้วยกันตั้งแต่ขั้นต้นเลยก็คือเป็นหมหาาลัยแบบดั้งเดิมใช้กระดาษใช้อะไรต่างๆนะครับจนนั่งถึงระดับ4ี่ก็หมายความว่ามีความสามารถในการเชื่อมโยงนะฮะใช้ความเป็นดิจิทัลเนี่ยเต็มรูปแบบเลย คราวนี้หลังจากที่เราได้มีการสํารวจมหาชัยต่างๆในขั้นต้นในระยะแรกเนี่ยผลก็คือออกมาว่ามหาชัยไทยส่วนใหญ่อยู่ในระดับประมาณ2นะครับนั่นก็หมายความว่าเรายังมีช่องทางในการที่จะพัฒนาได้อีกเยอะเลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามภายใต้ข้อผลสารวจอันนั้นนะสิ่งหนึ่งที่เราพบท่นน่าจะชัดมากก็คือความเป็นคือผู้นำนะของแต่ละมหาชายัยจะเป็นตัวแปรสําคัญในการที่จะ มีส่วนในการขับเคลื่อนมหาชัยเข้าสู่การเป็นหมหาชลัยดิจิทัลเพราะฉะนั้นอย่างในวันนี้เนี่ยเราก็เลยมองพยายามที่จะ,ะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าผู้นมามหาชลัยที่สามารถจะขับเคลื่อนได้นั้นนะครับควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วก็จะปรับเปลี่ยนอะไรได้ว่านะครับในวันนี้เราก็เลยได้มีการจัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมาในความร่วมมือของหมหายาลัยทั่วประเทศนะครับหรืออย่างน้อยในสมาชิกข,ของที่ประชุมมติการบดีแห่งประเทศไทยทั้ง3าแห่งนั้นเนี่ย ก็จะนำเรื่องของการเป็นสู่ดิจิทัลยูนิเวอร์ซีนะครับเป็นเรื่องสำคัญของการพัฒนามหาวนไทยนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราก็รับทราบว่าโลกดิจิทัลนั้นเนี่ยต้องเข้ามาทดแทนโลกอนาล็อกแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนคงไม่ได้ฉะนั้นสมาชิกของมหาวนไทยในที่ประชุมที่การบีดีแห่งประเทศไทยและนอกที่นอกสมาชิกก็ด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีการ ทำงานร่วมกันนะครับตั้งแต่การที่เราสามารถาแชร์การดำเนินการทางด้านเอกสารทั้งหลายเนี่ยไปสู่ดิจิทัลอันนี้เป็นการดำเนินงานที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับอันที่สองเนี่ยจะพยายามแชร์ข้อมูลสำคัญส,ค,ญสคัญของแต่ละหมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าเป็นข้อมูลเรื่องของการจัดการศึกษาข้อมูลเรื่องการานักศึกษานะครับข้อมูลงานวิจัย เพื่อให้เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่สามารถช่วยในการปรับเปลี่ยนพัฒนานะครับองค์กรการเป็นดิจิทัลยูนิเวอร์ซีนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปสู่ดิจิทัลทราน sfmation นะครับซึ่งจะต้องมีผลผล,ผลิตใหม่ๆม,มีการบริการใหม่ๆโดยบนพื้นฐานของดิจิทัลนะครับถึงจะเป็นดิจิทัลทราน sfmation นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะสนับสนุนให้ทุกหมหาวิทยาลัยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานในหมาหาวิทยาลัยของตัวเองไปสู่การทำงานในลักษณะที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อที่เราจะให้บริการกับผู้ที่มารับบริการของเราก็คือนักศึกษาหรือประชาชนที่มารับบริการของแต่ละสถาบันให้ดีขึ้นและภาพรวมของประเทศไทยนะครับภายใต้การผลักดันของสถาบันทางสมองที่จะผลักดันให้มหาลัยเป็นมหาลัยดิจิทัลนั้นเนี่ย ทำให้ภาพรวมของประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นและทำให้เราสามารถผลิตคนและงานวิจัยที่ตอบโจทย์สังคมและการพัฒนาประเทศมากขึ้นครับคือกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป้าหมายใหญ่ยังอยู่ที่เดิมก็คือเราจะขับเคลื่อนหมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับให้เข้าสู่การเป็นดิจิทัลยูนิเวอร์ซิตี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าทุกแห่งคงจะทําได้ยากแต่อย่างน้อยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสักครึ่งหนึ่งนะครับภายใน5ปีเนี่ยน่าจะก้าวเข้าไปสู่ขั้นนั้นได้ มันตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของอาการพยายามจะพัฒนาผู้นำนะฮะให้มีความเข้าใจของการขับเคลื่อนมายไลัยเข้าสู่ดิจิทัลยูแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเราพยายามจะพัฒนาเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการาประเมินหรือมองหรือเขาเรียกว่าวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วนะครับมีจุดช่องว่างตรงไหนในการที่จะเติมเต็มได้อีกนะครับแล้วเราก็จะทำก็กเรียกว่าเชิงลึกมากขึ้น เริ่มเข้าไปร่วมมือกับหมหาาลัยแต่ละแห่งแต่ละกลุ่มมากขึ้นนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือหรือไปขับเคลื่อนจนทั่งประสบความสําเร็จครับ